ครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็มาชมนะครับแล้วแม่ครูเพิ่นพาลูกศิษย์ลูกหามารำถวายวัดปู่เททองนะครับเนาะวัด
ได้คือเก่านั่นล่ะ พอมันแดด
รำถวายองค์ปู่พญานาคนะครับขอโชคขอลาภนะครับเนาะในวันที่1พฤศจิกายนนะครับเนาะ ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและแชร์ทั้งช่องนะครับเด้อติดตามครับ
ราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เพิงผ้าย่ำหอน ขอลำถวายท่อนเป็นคำกลอนที่สูงส่ง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูง จากกาวกำเมืองใหญ่บาดาล จากว่านานแสนนานก็บ่มีไผฮู้ มีแต่ตำนานเจ้าอนันตะผู้ยิ่งใหญ่ ลูกมาขอกราบไหว้องค์เจ้าให้เบิ่งแยง สิมาลำบอกแจ้งคารวะองค์นาโค ผู้ที่ครองบาดาลเสืบนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนินคืออินแต่ง ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นธูปเทียนดอกไม้บายสีแต่งงามละหง ขอให้องค์นาโคเปิดที่ทางให้งามแจ้ง เอาเด้อคันว่าโยตองโยตองใบตองปิวแหว่งลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแยงเตรียมหมากไม้คารวะบูชาเป็นใบสีพาคนในพอนำคุณคำ โอว่าบายสีกูนี้วันทาพญานาคสัตตาคู่บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีประทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจอมธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคนใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพร ลูกหลานไทย อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงนำคำเอาคำจาองค์อ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนอยู่ย้อนอ่อนกายม้วนเทียบไทยกายเทียบแฟงกายลูกขอลำถวายให้ปู่ฟังถึงคอ โอว่าบายสีคู่นี้วันทาพญานาคสัตตาคู่บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงหอบน้อมจอมธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่ว อกแขนไตตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทย อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดีเมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจาองค์อ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนโยย้อนอ่อนกายม้วนเทียบไทยกายเทียบแฟงกายลูกขอรำถวายให้ปู่ฟังถึงคอ
แม่ครูก็ได้ออกมา รำนะครับถวายให้กับองค์ปู่นะครับในมื้อนี้นะครับก็ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาให้การติดตามรับชมทางช่องของ
อันนี้แม่นลำ บวงสรวงปู่อนันตนาคราชหรือว่าลำบวงสรวงปู่ย่าเนาะค่ะ เป็นทำนองคำร้องโดยแม่ครูหอมหวนสาริโทนะคะเป็นผู้แต่งขึ้นมาเอง จบจากก่อนนี้ว่อนปูขอหวย แอดมินกำลังแดดเด้อวันนี้กำลังแดดไหม <laughs> เพราะว่ามีหลายฤดู ค่ะ พอได้ส่วนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่ กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้ให้เบิ่งแยงสาธุ สาธุเด้อ หัวสิมาให้ผู้บอกแกงแกงอ้อยแจงแกงฉลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งพิงนอเสาหัว ได้นั่งพิง นอเสาหัว มือนี้ลูกมาอธิษฐานมือนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบ้านให้สุขสันต์ลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแม่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถอะนาปูนาขอไว้บรรทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีเศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล ขอวอนท่านเทวดาทุกเราขอวอนท่านเทวดาทุกเรามาขอเพื่อเจ้าให้นั่งคุ้มรักษาใต้ลุ่มฟ้าคนกะโลดอดตายลูกสิลำถวายให้ถูกหวยเข้านี้อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสู้หัวนอขอวอนท่านเทวาทุกเราขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้ามาวอนไหวบึงแยง เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบยังดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดี ขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอ
ปรับความสว่างเลยครับอยู่
วันไทยบารมีเจ้าปู่ขอวันไทยบารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสร้างร่วมกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อมต่อพระองค์ลงน้อม เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบยังดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันไทยบารมีเจ้าปู่ขอวันไทยบารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสร้างร่วมกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อมต่อพระองค์ลงน้อม
อันนี้คือเป็นค่ารถแม่สมพรนะครับเนาะปู่ส่งค่ารถแม่สมพร95 บาทครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องยิ้มแล้วด้วยนะครับเด้อ แม่สมพรได้มาเมื่อวานนี้ปู่ก็ได้ส่งค่ารถ95 บาทครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจทางช่องยิ้มแล้วด้วยครับ
เอาปู่อนันตนาคราชอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเอาลำบวงสรวงอีกรอบเขาเป็นหนึ่งเดียว
ครับก็มาฟังลำถวายต่อนะครับเนาะ
จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา
ครับถวายองค์ปู่พญานาคต่อครับอีกรอบนึง
ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เพิงผ้าย่ำหวน
ครับก็ให้มีโชคมีลาภไปนำกัน ทุกๆคนนะครับเด้อ
ขอลำถวายท่อนเป็นคำกลอนที่สูงส่ง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูง จากกาวกำเมืองใหญ่บาดาล จากว่านานแสนนานก็บ่มีไผหู มีแต่ตำนั้นเจ้าอนันตะผู้ยิ่งใหญ่ลูกมาขอกราบไหว้ องค์เจ้าให้เบิ่งแยง สิมาลำบอกแกงคารวะองค์นาโค ผู้ที่คล้องบาดาลเสืบนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนินคืออินแต
นี่คือเป็นแนวทางนะครับเด้อทางช่อง เชียร์แนวทางครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจทางช่องยิ้มแล้วด้วยนะครับเด้อ
ง ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นธูปเทียนดอกไม้บายศรีแต่งงามละหง ขอให้องค์นาโคเปิดที่ทางให้งามแจ้ง
นี่นะครับก็เป็นทะเบียนรถนะครับของแม่สมพรนะครับที่ได้มาใน มื้อวานนี้นะครับเนาะ ปู่เพิ่นก็ส่งค่ารถนะครับแม่สมพร95 บาทนะครับ ปู่เพิ่นก็ส่งค่ารถแม่สมพร95 บาทนะครับก็ได้นำมาฝากให้ FC นะครับได้ดูได้ชมกันนะครับก็แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อแคปหน้าจอไว้
นี่ก็เป็นแนวทางของปู่ตาเฮานะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจทางช่องนะครับเด้อทะเบียนบ้านแม่ครูครับที่ เมื่อเช้านะครับเนาะ
เอาเด้อคันว่าโยตอง
ทะเบียนบ้านแม่ครูนะครับ ปู่เราก็ให้
โยตองใบตองปิวแหว่งลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแยงเตรียมหมากไม้คารวาบูชาเป็นใบสีข้าวคนในพอนำคุณคำ
570นะครับเด้อทะเบียน บ้านแม่ครูเฮาครับ 570 นะครับเด้อ
โอว่าบายสีคู่นี้วันทาพญานาคสัตตาคู่บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีประทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์
นี่ก็ เป็น แนวทางนะครับที่ปู่เพิ่นให้ใน มื้อเช้านี้นะครับเนาะ
ลงนอบน้อมจอมธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่ว
นี่ก็เป็นแนวทางที่ปู่เพิ่นให้ในมื้อเช้านี้นะครับก็แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ
ทุกแคว้นใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานได้มือ
แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานวังอึ้งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเว้าคำจาโอนอ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนอยู่ย้อนอ่อนกายม้วนเทียบไทยกายเทียบแฟงกายลูกขอลำถวายให้ปู่ฟังเครื่องคอ
นี่ก็เป็นแนวทางนะครับตัวเลขนะครับของ ปู่ตานะครับที่เพิ่นได้ให้นะครับ ให้วันที่26นะครับ ให้ตัวเลข79นะครับ97นะครับ
โอว่าบายสีคู่นี้วันทาพญานาคสัตตาคู่บารมี
งวดประจำวันที่ 1 เดือน 11 64นะครับ เป็นแนวทางของปู่ตานะครับเนาะ
ขอให้ปู่ศรียาศรีประทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจอมธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่ว
แล้วก็เมื่อ วานนี้นะครับแม่สมพรก็ได้ มานะครับแม่สมพรก็ได้มาที่
ทุกแคว้นใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไอ้ลือ
บ้านของแม่ครูหอมหวนนะครับก็ได้ ขี่รถนะครับขี่รถป้ายทะเบียนนะครับ
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาล
5716 นะครับ 5716 นะครับก็เป็นทะเบียนรถของแม่สมพรนะครับ
บารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานวังอึ่งบารมี
ก็ได้ส่งค่ารถมา
อนันต นาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดีเมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี
ครับนี่ก็เป็นพิธีรำถวายนะครับรำถวายครับ
เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรม
องค์ปู่พญานาคครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจทั้งช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อ ครับรำขอโชคขอลาภครับแม่ครูหอมหวนได้พาลูกศิษย์ลูกหานะครับเนาะ
ทั้งคำเอาคำ องค์กรถวายแล้วจังฟ้อน
มารำขอโชคขอลาภ
จังฟ้อนโยย้อนอ่อนกายม้วนเทียบไทยกายเทียบแฟนกายลูกขอรำถวายให้ปู่ฟังถึงคอ
ครับน้ำปู่นะครับเนาะใส่1 พฤษภาคม ที่จะถึงนี้ครับ ครับก็นี่ก็เป็นเลขเสียงนะครับเนาะ ก็จับเบิ่งครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเด้อถ้ามีโชคมีลาภครับ 570ครับกับ79กับ90นะครับเด้อ
อย่าลืม95เด้อปู่ว่า95
40
9แล้วก็15บ่ แปลเอาเด้อพี่น้องแปลเอา FC วอนปู่ขอหวยกับผ่านไปแล้วล่ำบวงสรวงแล้วค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ FC อยู่ทางบ้านใกล้ๆมื้อนี้ แม่ครูได้พามาเบิ่งพญานาคแล้วค่ะ ที่เฮาได้สร้างไปร่วมกันนะคะกับแม่ครู ขอบคุณหลายๆค่ะ โชคดีสู้ผู้สู้คนไปเติมน้ำมันเด้อ95 บาทแล้วว่ะ เฮาก็ซื้อ95ก็ซื้อไปหลายแล้วแม่นบ่
ครับ
บัดนี้แล้วว่า9 95เด้อฟังคักๆ95แล้วว่า คือสิเป็น915ก็พิจารณาเบิ่งเด้อ FC 95มีบ่ผู้ขายมีบ่15 <laughs> หมดแล้วว่าสัน15ก็ได้ 79 79 95 90นะคะ <laughs> ค่ะกับมีแตะเลขปูหมดละค่ะเนาะเพิ่นอันนั้นนี่แหละค่ะ แล้วแม่ครูก็ซื้อตัวนี้ละไว้79กับ95แล้วก็ นี่แล้วเนาะค่ะบ้านเลขที่570 750กับ6ประตูเนาะ แล้วก็ปูละว่าสิส่งค่าน้ำมันรถอีนางสมพร95 บาทแล้วว่า ฟังคักๆคำว่า95ก็อาจสิเป็น915แล้วเราก็ว่ายายสมพรนางสมพรมาสั่ไปขายหมกปลาซิวเด้อไปขายหมกละ15 บาทแล้วว่า นั่นล่ะคือแม่นเพิ่นสิทวนความจำเนาะ เฮาก็เสี่ยงเบิ่งเอา เก็บไปบัดนี้ 9559
ครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องยิ้มแล้วรวยครับก็เป็นแค่แนวทางนะครับเด้อ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจทางช่องยิ้มแล้วรวยครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ขอสวัสดีครับ ครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องก็ขอสวัสดีครับ